สวัสดีครับ ดูสูตรของ Calculus อีกต่อนะครับ ถ้าผมลืมบอกไปว่าการเขียน อนุพันธ์เนี่ย นอกจากเขียน f prime x แล้ว ได้แบบนี้แล้วยังเขียน แบบนี้ก็ได้นะครับ dy over dx แบบนี้ ภาษาไทยก็มักจะเรียกว่า dy by dx แบบนี้ ก็ได้ หรืออาจจะเขียน df by dx ก็ได้ ความเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับความเปลี่ยนแปลงของ x ว่าความเปลี่ยนแปลงของ f ฝั่งของฟังก์ชันเทียบกับ x นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเขียน dfx หารด้วย ไม่ใช่หารนะ dy by dx แบบนี้ก็ได้นะครับ มีหลายสัญลักษณ์ หรืออาจจะเขียน y prime นี้ก็ได้นะครับ fx f prime x ก็ได้ อันนี้ก็ได้ มีหลายสัญลักษณ์นะครับ โอเค มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เราทราบกันไปว่า fx ยกตัวอย่างอันนี้ก่อน fx เท่ากับ x กำลัง6เหมือนกันบวก x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก x แล้วก็บวก10ถ้าเราจะหาอนุพันธ์คือหา f prime x จำได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเลขชี้กำลังก็เอาเลขชี้กำลังมาไว้ข้างหน้ามาคูณครับ ก็เป็น 6x เลขชี้กำลังก็ลดลงไปเหลือ 5 นี่ก็เช่นเดียวกันก็บวก 3x ก็ลดลงไปเหลือ 2 แล้วก็ 2 มาก็จะเป็น 2x เหลือ x กำลัง1นะครับ แล้วก็ นี่1ไปข้างหน้าก็จะเป็น 1 x ก็เป็น x กำลัง0ก็หมดไปนะครับ x กำลัง0คือ1นะครับ1คูณ1ก็เป็น 1 แล้วก็ diff ค่าคงที่ก็จะได้ 0 ก็บวก0ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ก็จะได้อนุพันธ์ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้ามีพจน์เดียวก็ใช้เหมือนกัน หรือว่าถ้ามีผลบวกก็ใช้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกัน การลบก็เหมือนกันนะครับ แค่มีเครื่องหมายลบเท่านั้นเอง นอกจากนั้นแล้วยังมีสูตรอีกอันหนึ่งก็คือการดิฟ การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ เช่น มีสูตรอยู่ 6 สูตรนะครับ d sin x diff ของฟังก์ชัน sin เนี่ย dy by dx d sin x ก็จะได้ cos ได้ฟังก์ชัน cos ออกมา cos x หรือว่าถ้า อนุพันธ์หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน cos cos x by dx ก็จะได้ฟังก์ชันลบ sin x ออกมา ครับ เป็น 2 ค่าที่ น่าจะจำได้นะครับ diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin ส่วนอันอื่นก็ถ้าจำได้ก็ดีครับ อันอื่นก็คือ diff tan tangent ในตำราภาษาอังกฤษไม่ค่อยเรียกว่า cos เท่าไหร่ครับ จะเรียกว่า cosine tan ก็จะเรียกว่า tangent นะครับ diff tangent จะได้ sec กำลังสอง secant diff cosec csc by dx ก็จะได้ ลบ cosec cot ลบ cosec x คูณกับ cot x cotangent x แล้วก็ diff d sec x sec x by dx ก็จะได้ sec tan sec x คูณ tangent x แล้วก็อันสุดท้าย d diff cot cotangent x by dx ก็จะได้ ลบ cosec กำลังสอง x ลบ cosec x กำลังสองนะครับ ก็ถ้าให้ดีก็จำสองอันนี้ให้ได้แล้วกันนะครับ diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin ถ้า จำได้นี้ด้วยก็อีก 4 อันที่เหลือได้ก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาดูสูตรต่อนะครับ สวัสดีครับ